ในที่สุดในที่สุด ของก็มาถุงเท้า ไม่ใช่ รองเท้าที่รอคอยคู่หนึ่งนะสำหรับช่วงนี้นะ คือคู่ที่รอคอยมาหลายคู่ละแต่นี่เป็นรองเท้าที่ยังไม่ออก ที่กำลังจะออกแล้วก็กำลังจะมาขาย นะ ใน เรียกว่าอะไร ในช่วงครึ่งปีหลังนี่เองนะเป็นรองเท้าที่รออยู่ สามคู่นะอีกสองคู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะแต่ถ้าเป็นคู่นี้เราบอกได้ละ กล่อง ไม่บับเบิ้ล เหมือนเดิมตื่นเต้นเกิน ถุงเท้าไม่ใช่ เอาแบบลวกๆเลยนะเร็วๆ มาละลัง ไม่ดูอะไรละนะ อืม เปิด เปิด มา มาเปิด คัตเตอร์คัตเตอร์ ไปคิว มาแล้วครับมาแล้วครับ ฉีกขาดเล็กน้อยนะธรรมดา ไม่สนใจแล้วเอาฉีกได้เลยไม่ คัตเตอร์คัตเตอร์ พัสดุเมืองจีนไม่มี bubble ห่อแบบ ห่ออะไรก็ไม่รู้อะก็นะ มีเจ้าเดียว กล่องขาวๆ โอ้ย Xtep เป็นอะไรไปไม่ได้ ฮึบ ฮึบ ถูกแล้วครับ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ เจ็ดจุดศูนย์ Pro สี่สิบห้า สิบเอ็ด สองแปดห้าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอย่าดูนะสองแปดห้าเท้าผมสองแปดศูนย์จริงๆถ้าเป็น ซี เอ็น มันต้องสองแปด ศูนย์ซึ่งเป็นเบอร์สี่สิบสี่ซึ่งผมใส่ไม่ได้ พักนี้รองเท้ากลิ่นนี้หลายคู่นะ เฟรม สี่จุดห้า ก็กลิ่นนี้ Metaspeed โตเกียวตก Metaspeed เป็นข้อยกเว้นนะมีเป็นต้นตำรับของกลิ่นแบบนี้ก็ว่าได้ กลิ่นฉุนฉุน จี๊ดจี๊ดผมหยิบถุงเท้ามาได้สีตรงมากเลยอะ ดูสิ เดี๋ยวลองใส่ถุงเท้าเลย ลุ้น ลุ้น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 นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งน้ำหนักหน่อยไหม เป็นอะไรที่แบบเละเทะมากอ่ะไม่สนใจละ สภาพนะคือผมนั่งรอคู่เนี้ย ตั้งแต่วิ่งกลับบ้านมาเสร็จยังไม่เป็นผ่านอันทำอะไรเลยดูคลิปป้ายยาแซวเพื่อน นะแล้วก็ ใส่ถุงเท้าก่อนแป๊บหนึ่งเอาชั่งน้ำหนักเลย เขาบอกว่าหนักขึ้นก็เข้าใจแหละเพราะว่าผมอยากได้แบบแบบนั้นมากกว่านะในการ วิ่งนะถึงผมจะไม่ได้วิ่งยาวอะไรแต่ว่าต้องเข้าใจว่า ด้วยความที่ผมตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับและ เป็นคนลงเท้าแรงด้วย ผมจะชอบรองเท้าที่มันเหยียบเต็มเท้าอ่ะ อืมนะก็คนที่ลงหน้าแต่ไม่เต็มเท้าจัดก็จะรู้สึก happy กับ หกจุดห้า หกจุดศูนย์ Pro นะแต่พอมาเป็นผมซึ่ง ลงเท้า เต็มหรือลงส้น จะไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ชอบ มันจะเป็นอาการประมาณว่า รู้สึกขาดนิดนึงสำหรับ หกจุดศูนย์ หรือ หกจุดห้า นี่ไง หกจุดศูนย์ หกจุดห้า มันเว้าตรงนี้ เนื้อตรงนี้หายไปเนื้อตรงนี้หายไป ตรงนี้คอดท้ายแคบเห็นไหมครับเนี่ยไปวิ่งมาเมื่อกี้เลยนะเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะเอามาคุยเลยแล้วกันเลอะหน่อยนะเป็นรองเท้ามนุษย์ตะขาบที่เลอะจังเลย อ่ะ happy นะวิ่งเต็มเท้าค่อนไปทางหน้าก็ถือว่า happy อ่ะ สองสี่แปด คู่นี้แบบเปียกๆ หกจุดศูนย์ เปียกๆนะสองสองแปด ขึ้นมายี่สิบกรัมถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก แล้วสองสี่แปดเยอะไหมคุณอย่า เป็น เรียกว่าอะไรคนบ้าน้ำหนักอย่างเดียวนะรองเท้าไม่มีน้ำหนักผมเท่าที่ผมลองสุดท้ายแล้วมีไม่กี่คู่นะที่พอเบาแล้วมันยังช่วย วิ่งได้ง่ายอยู่ ลืมให้ดูรองเท้าก่อนอ่ะดูโอ้ เต็มเท้า เห็นไหม ไม่คอดจัดนะ กลางไม่คอดจัดด้วยนี่นี่นี่ไม่เลี้ยวจัดโอ้โหคนเท้าแบน รองเท้าคู่ใหม่ของคุณหรือเปล่าไม่รู้นะรองเท้าเป็น Sock Light นะฮะ แล้วก็ upper ก็คือรูเพียบแล้วนะ เนี่ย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 รูเพียบเลย ผมว่ามันคล้ายๆ ห้าจุดศูนย์ Pro upper นะลายผสมกับอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้ คนละลายกับ หกจุดศูนย์ Pro นะเชือกเป็น เฮ้ยนี่เป็น Xtep รุ่นแรกที่เปลี่ยนเชือก ในที่สุด เขาก็ตาม สมัยตามกระแสนิยมนะทนไม่ไหวมั้งหรือว่า มันช่วยลดน้ำหนักได้ก็ไม่รู้คือมันบางกว่าเดิมชัดเจนเลยเป็นเชือกสมัยนิยมแบบนี้นี่เองนะยืดแบบนี้บางกว่าเดิมเยอะเบา นี่หลายคนอาจจะแซวว่านี่ขนาดเบาแล้วนะรองเท้ายังหนักตึงเลย ไม่มัดอะไรแล้วนะมีรู runner loop ด้วยนะเป็นรองเท้า Sock-Lite ที่ประหลาดมากมีรู runner loop เพราะว่าเขาเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่งขอเหยียบก่อน อันนี้ไม่ได้มัดเชือกแน่นนะ ดูกันหยาบๆ อ่ะพอละดูแค่พอชื่นใจชื่นใจ เหนื่อย เอามาดูรองเท้าต่อ นะแกะกล่องก็ต้องดูรองเท้านะอย่าไปดูมนุษย์ตะขาบกระโดดเลยอ่ะ คนเท้าล้มเท้าแบนเมื่อกี้เหยียบนะรองเท้าโคตรมั่นคงเลยเออ มั่นคงกว่าอันนี้เพราะว่า ท้ายกับกลางมันเต็มอ่ะเทียบให้ดูชัดๆเห็นนะ ชัดเนาะมันตรงนี้มันเต็มละ การที่ตรงนี้เต็มอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ลงส้นและลงเต็มเท้ามันจะมีหนึ่งมีเนื้อรองนี้การ transition เท้า ท้ายไปหน้าลองนึกตามเห็นไหมมันมีเนื้อรองตลอดเนื้อรองตลอดเพราะฉะนั้นสบายกว่าและกระทืบคนลงเต็มเท้าได้อะไรที่มากกว่า ถ้าลงเต็มค่อนส้น เหยียบเต็มเด้งออก ในขณะที่อันนี้ เนื้อหายเหยียบแล้วมันมีโฟมรองรับกลางเท้าน้อยกว่า มันก็จะเด้งน้อยกว่า แผ่นเป็นสี ทอง เหมือนเดิม ฮึบฮึบฮึบ ช้าๆลืมไปเขาบอกว่าให้ช้าๆทองแผ่นทองคือ มีเฉพาะรุ่นนี้นะเขียนว่า Xtep Power ข้างในเขียน Run Fast อ่ะเอาออกมาให้ดูเลยก็ได้ เฮ้ย ปกติ Xtep ไม่ติดกาวคู่นี้ติดกาวแฮะ ติดจริงๆนะทา อ่าติดคุณเห็นอะไรปะนี่คือรอยกาวสองหน้า นะประมาณนี้ ดูงานหน่อย เรียบร้อย นะฝีเข็มชัดเจนถี่เป็นระเบียบ อย่าดูถูกจีน อ่าถัดไปเป็นอะไร เอ่อ insole นะ insole คู่บุญของ Xtep insole เป็น Pebax นั่นเองนะ ให้ดูอีกทีอ่ะเป็น Pebax นะตัวปกติเขาเลยอ่ะผมว่ารหัสเดียวกันแหละรหัสเดิมแหละ ไซส์ ที่นี่เขียนตรงกันไหมเห็นไหม ที่นี่เขียนไม่ตรงกันเขียนสิบเอ็ด สิบ สี่สิบห้านะอ๋อตรงตรงตรงข้างกล่อง โอ้ยตื่นเต้น นะ ยังเหลือรองเท้าอีกสองคู่มั้งผมไม่แน่ใจที่แบบ super shoe นะในแนว super shoe ไม่รู้จะมีคู่ไหนมาอีก เออแปลกดีอ่ะมัน นี่ไงเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าดันมี runner loop เพราะว่าเป็น Sock-Lite แบบ แปะ แปะแปะแปะอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร overlay เหรอเนี่ยมี overlay นะเป็นรูร้อยเชือกธรรมดาซึ่งมันจะปรับเชือกง่ายกว่าเชือกก็จะไม่บิดเบี้ยวเหมือนรองเท้า Sock-Lite ทั่วไปนั่นเองนะครับเนี่ยรูเป็นแบบธรรมดาเลยเหยียบแล้วแบบเมื่อกี้คือเต็มเท้ามั่นใจมากรองเท้ามั่นคงมากแล้วก็ feel เหรอไม่ได้กระด้างนะแน่นตามสไตล์ Xtep แต่ไม่กระด้างละมุน นึกถึงผมนึกถึง เพลท สองจุดศูนย์ นะแต่มันจะแบบโฟมมีความโปร่งกว่านิดนึงอ่ะอย่าโม้มาก ดู โฟมล่างประมาณนี้ โฟมบนประมาณนี้เดี๋ยวจิ้มชอให้ดูอ่ะจิ้มบีบ เอกลักษณ์ของ Xtep อีกอย่างหนึ่งคือเป็นแบรนด์แรกๆมั้งที่ทำเนี่ย นะครับปีกคาร์บอนโผล่มาเขาทำมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยแต่รุ่นแรกก็จะมีแค่ด้านในเท้าเขาใส่ใจเรื่อง คือผมรู้สึกว่าแบรนด์จีน นะโดยเฉพาะ Xtep เนี่ยเขาใส่ใจกับคน แบบผมคือคนลงส้นคนลงเต็มเท้านะมันเน้นการวิ่งยาวนั่นเองหรือคนที่ วิ่งลงหน้าเท้าแต่วิ่งยาวคือวิ่งลงแบบหน้าเท้าลงก่อนปึ้ม ปึ้มแบบนี้นะแต่คนที่วิ่งแบบเนี้ย ก็จะได้ประโยชน์จากไอ้ปีกชิ้นนี้น้อยหน่อยนะได้ความมั่นคงได้การรองรับนะแต่ก็จะได้ประโยชน์น้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นคนที่ลงเต็มเท้าตุ้มๆได้เต็มๆคนเท้าล้มเท้าแบนได้เต็มๆผมกดให้ดูนะ อ่าเนี่ยประมาณนี้กดไปแล้วเห็นไหมแผ่น มันก็คือกระดูกดันไว้ไม่ให้ เท้าที่ล้มของคุณมันลงไปถามว่าข้อดี มันเป็นอะไรที่แปลกเพราะว่า อืม การที่ เป็นแผ่นมันน่าจะดันเท้าแต่มันไม่ดันไม่เหมือนรองเท้า stability หลายๆคู่ซึ่งทำเป็นโฟมแข็งๆแล้วเป็นรูปแบบนี้ดันขึ้นมาตรงบริเวณอุ้งเท้าซึ่งรู้สึกดันเท้ามากกว่ารองเท้าที่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ทำเป็นมุมแหลมมันเป็นแบนๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะมันก็เลยไม่ทิ่มเท้าชัดเจน ดูรองเท้าซิมีปีกไหมอ่ะปีกมีตั้งแต่กลางเท้านะครับประมาณนี้ ใส่ใจ นะสีแรดจริงๆนะดูอีกที ส้นเท้านอกจากทำมาสวยๆแล้วนะครับอารมณ์นี้คือคุณลงส้นได้เต็มๆแน่นอนทั้ง คือให้คนลงส้นจ๋าๆได้ นะ ท้ายยกขึ้น ท้ายมีโฟมเนื้อโฟมเยอะนะครับถ้าตัดตรงแบบนี้เนื้อน้อยเวลากระแทกส้นลงไปมันจะรับแรงไม่ดีนะแล้วส้นก็จะปลิ้นอันนี้ส้นล็อกดีอยู่เลยนะ โครง แข็งประมาณนี้มี อันนี้ดึงได้ตึงๆเลยนะ ประมาณนี้ไม่ทะเลาะ โอ้โหนวมข้างในอย่างหนา ดูนวมสิ นวมหนามาก นะ อันนี้ผ่าหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันยุบตัวได้นะเราก็ดูซิ่งซิ่งดิ บริเวณข้างๆทำให้ยุบง่ายนะครับการที่ทำเป็นคอดแบบนี้คอดแบบนี้ ทำให้มันยุบ แผ่นแข็งๆกดลงไปบนโฟมที่นิ่มกว่า ยุบง่ายกว่า คุณจะได้อะไรจากนี่นอกจากความมั่นคงได้แรงคืนเยอะขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นเท้าเรา น้ำหนักมันไม่มีทางลงได้ใหญ่ๆนะมันจะลงเป็นจุดๆการลงเป็นจุดๆมันก็คืนมาเป็นจุดแต่อันนี้ นี่คือเคล็ดลับความโกงของตั้งแต่ สามจุดศูนย์ สามจุดห้า Pro ก็คือมันเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้กดลงไปนะครับกด โฟมได้เยอะนะมันก็จะเด้งเยอะนั่นเองนะ อ่ะดูเนื้อโฟมกันต่อตึบ ข้างบน ข้างล่างผมว่าข้างล่างนิ่มกว่านะนิดหนึ่งอุ้ยอ่ะเอาชอจิ้มเลยหายสงสัย สี่สิบจุดห้าข้างบนเดี๋ยวจิ้มหลายๆที่ก่อน สี่สิบเอ็ด จุดห้า นะข้างบน ด้านล่างนั่นไงนิ่มกว่าจริงๆ ด้านล่างอยู่ที่ สามเก้านะสามเก้า สี่เอ็ดจุดห้า เดี๋ยวกดที่อื่นก่อน สามแปด ด้านล่างนิ่มกว่าจริงๆนะครับสำหรับเจ้านี่ ตีซะว่า สี่สิบสอง สามสิบแปดอะไรประมาณนี้ Xtep S นะเป็นชื่อโฟมของเขาก็คือ เป็นชื่อไม่ใช่โฟมเป็นชื่อเทคโนโลยีการขึ้นรูปของเขาก็คือถ้าพูดถึงจริงๆมันก็คือการอัดแก๊สเข้าไปนั่นเองที่ยี่ห้ออื่นอาจจะเรียกว่า Super Critical บางยี่ห้อก็เรียกว่า Infuse อะไรประมาณนี้นะ ยาง อันนี้ที่บอกนะคือเหมือนกับว่าหลอกมาแล้วเขาเคลือบอะไรมาไม่รู้มันจะ ลื่นๆไม่ลื่นเนี่ยจับแล้วลื่นนะแต่ อย่างเหนียว นะครับหนาพอประมาณนะไม่หนามากบางแต่ทนได้การ พิสูจน์มาแล้วนะหลายคนพิสูจน์มาแล้วสำหรับเจ้านี่โฟมอ่ะลองบีบข้างล่างหน่อยนะ ผ่าไม่เยอะนะมีร่องโชว์คาร์บอนแล้วก็มีผ่าตรงส้นแต่ผ่าไม่ลึกนะครับ ก็สไตล์ Xtep นะหนึบหนึบ เทียบไหมเทียบกับ นี่ ประมาณนี้ ผมว่าหนึบขึ้นนิดนึงนะรู้สึกว่าโฟมหนึบขึ้นอันนี้ต้องเข้าใจว่ารองเท้าวิ่งมาเป็นร้อยรองเท้าศูนย์โล อืม ก็ใช้แรงประมาณหนึ่งสู้มือมากนะฮะ ดูแผ่น ช่วงปลายงอได้นิดนึงนะครับนี่นะ เพื่อซอฟแรงตอนถีบส่งออกนะไม่ให้มันต้านเท้ามากเกินไป ball of foot โคตรแข็งอะ แข็งกว่า อันนี้มันเป็นรองเท้าใช้แล้วนะพูดยากแต่ผมรู้สึกว่ามัน แข็งกว่าฮะกลางแข็งมากตรงนี้มันจะแข็งอยู่แล้วเพราะมันมีปีกขึ้นมาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะงอไม่ได้เลยนะแต่ตรงกลางอ่ะมันเป็นแอ่งแบบนี้นะแล้วมันทำปีกงอกมาแบบนี้ นะ ตรงกลางไม่ได้กระกระด้างมากตรงกลางลอง เหยียบแล้วมัน ยังนุ่มเท้าอยู่ นะอารมณ์ประมาณนี้อ่ะ งอ อันนี้คือสุดแรงแล้วนะครับสุดแรงไม่ใช่สุดแรงเกิดนะสุดแรงคือมันต้านแล้วก็พอนะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย Propulsive Cushioning System ไม่เข้าใจเหมือนกันนะถามอะไรเจ็ด Pro อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้กับ Xtep เจ็ด Pro เดี๋ยวจะไปลองวิ่งแล้วรีบมาเล่าให้ฟังนะแต่เมื่อกี้ดูท่าเหยียบแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์กันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบคนบ้า สวยอะสวย สองร้อยสี่สิบแปดเดี๋ยวขอชั่งอีกข้างหนึ่งได้ไหม สองสี่หกกับสองสี่แปด นะถือว่าใกล้เคียงกันเลย ฟังเสียงแล้วเป็นไง น่าจะมันนะ ตบมันๆเพลินๆแน่นอนโอเคครับ สวัสดีครับ